สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูฟางในกิจกรรมเสริมประสบการณ์อีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยผลไม้แสนอร่อยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ ครูฟางมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ จะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ข้าวสวยข้าวต้ม กินผักผลไม้ขับถ่ายดี เรื่อง พี่สแตม ภาพ ลาลานาเอ็ม ข้าวต้มกินแต่ของโปรด ของมีประโยชน์ส่ายหน้าบายบาย แถมยังไม่ค่อยดื่มน้ำ เททิ้งประจำ เสียดายเสียดาย ตอนเช้าตื่นช้าทุกวัน นั่งอึไม่ทัน กลัวไปเรียนสาย เข้าห้องน้ำได้เดี๋ยวเดียว รีบเร่งจริงเชียว จนไม่ขับถ่าย พักเที่ยงดื่มน้ำอัดลม และกินขนมของหวานหลากหลาย กินจนตัวแน่นพุงป่อง เริ่มจะปวดท้องอึดอัดร่างกาย จะไปห้องน้ำสักหน่อย แต่เพื่อนก็คอยชวนเล่นจนบ่าย หมดเวลาพักกลางวัน ไปอึไม่ทัน อั้นไว้อั้นไว้ เลิกเรียนข้าวต้มปวดท้อง ขับถ่ายไม่คล่อง อึแข็งมากมาย นั่งเบ่งนานจนเจ็บก้น ลำบากลำบนยังอึไม่ได้ ข้าวต้มน่าเป็นห่วงเชียว ดูแล้วซีดเซียวเหมือนไม่สบาย คุณครูอาสาจะช่วย ถ้าหนูเจ็บป่วยก็บอกครูได้ ข้าวต้มค่อยๆยอมรับ อึไม่ออกครับ ก้มหน้าเอียงอาย ครูจึงช่วยบอกวิธี ให้ทำตามนี้ท้องผูกเดี๋ยวหาย เริ่มจากต้องเปลี่ยนขนม ลูกกวาดลูกอมเป็นผลไม้ กินผักประจำทุกวัน กากใยในนั้นจะช่วยขับถ่าย ดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยๆ น้ำหวานดื่มน้อยไม่ต้องเสียดาย เลิกดื่มพวกน้ำอัดลม เปลี่ยนมาดื่มนมดีต่อร่างกาย ขับถ่ายให้เป็นเวลา ตอนเช้าดีกว่า นั่งอึสบาย แต่ถ้ายังอึไม่ออก ไม่เป็นไรหรอก เวลาอื่นได้ ถ้าทำตามที่ครูบอก ยังอึไม่ออก ท้องผูกไม่หาย ควรรีบไปโรงพยาบาล อย่าทิ้งไว้นาน เดี๋ยวเป็นโรคร้าย ทุกคนถ้าทำตามนี้ ร่างกายจะดี ขับถ่ายง่ายดาย ท้องโล่งก็มีความสุข ได้เล่นสนุก สบายสบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานของครูฟางสนุกไหมคะ โอเคค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผลไม้เนี่ยนอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังมีโทษนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องโทษของผลไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโทษของผลไม้เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง อันตรายจากสารตกค้างหรือยาฆ่าแมลง เด็กๆคะ เมื่อเราซื้อผลไม้มา เราต้องล้างผลไม้ก่อนนำมารับประทานนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างผลไม้ จะทำให้สารเคมี สารตกค้าง หรือยาฆ่าแมลงนะคะ จะเข้าไปในร่างกายของเรา ทำให้เราได้รับอันตรายค่ะ โทษของผลไม้ข้อที่สอง รับประทานผลไม้ที่เน่าเสีย ทำให้เกิดอาการปวดท้องและท้องเสีย เด็กๆคะ ผลไม้ที่เน่าเสีย เด็กๆไม่ควรนำมารับประทานเลยนะคะ เพราะว่าผลไม้ที่เน่าเสียเนี่ยมีเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และเชื้อโรคอยู่นะคะ ถ้าเรานำมาทานก็จะทำให้เราเกิดอาการปวดท้องและท้องเสียค่ะ โทษของผลไม้ข้อที่สาม รับประทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวจัดจะทำให้เกิดอาการท้องเสีย เช่น มะเฟือง มะยม และสับปะรดค่ะ เด็กๆคะ ผลไม้เหล่านี้มีรสเปรี้ยวจัด เมื่อเรารับประทานมากจนเกินไป จะทำให้เราเกิดอาการท้องเสียค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ โทษของผลไม้ข้อที่สี่ รับประทานผลไม้ที่มีรสหวานในปริมาณมากเกินไป จะทำให้เกิดโรคอ้วนและเกิดอาการร้อนใน เช่นทุเรียน น้อยนา และลำไย เด็กๆคะ ผลไม้เหล่านี้มีรสหวาน เพราะฉะนั้นควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ถ้าเด็กๆรับประทานมากจนเกินไปก็จะทำให้เกิดโรคอ้วนค่ะ และก็เกิดอาการร้อนในนั่นเองค่ะ โทษของผลไม้ข้อที่ห้า รับประทานผลไม้ที่มีกากใยมากเกินไป ทำให้เกิดอาการท้องอืด เช่น แอปเปิ้ล ฝรั่ง เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าโทษของผลไม้มีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเด็กๆควรรับประทานผลไม้ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ไม่ควรรับประทานมากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดโทษได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของครูฟางแล้วค่ะ ครูฟางก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ